วีตัวเน้นอีก 3 ตัวครับก็อิ่มจัดกันไปเลยครับและตอนเที่ยงอีกอิ่มกันไปอีกผมนำบอลสดให้อีก2ไม้ก็อิ่มกันอีกเลยนะครับนะต้องบอกเลยว่าต้องยินดีกับเพื่อนๆครับทั้งหมด 21 ครอบครัวด้วยละกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้และอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้านะครับก็หน้าช่องเลยครับไม่แอดที่ GUN 911 ก็ได้เลยครับมีแอดนำหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับแนวทางฟุตบอลนะครับผมก็หยิบยกมาให้3คู่น่าสนใจวันนี้ครับต้องพูดได้เลยว่า3คู่นี้เป็นบอลช่วงเย็นนะครับ2คู่นะครับนะตัวแรกครับเราไปที่ฟุตบอลนะครับเกาหลีดิวิชั่น1ได้เลยครับเป็นโปฮังสตีลเลอร์ครับวันนี้เปิดบ้านพบด้านเจจูยูไนเต็ดครับต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านนะครับโปฮังสตีลเลอร์เนี่ยฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดูสะดุดและแผ่วเนี่ยลงไปเยอะมากเลยครับเพราะว่าโปฮังนะครับ3เกมที่ผ่านมาชนะเกม1สะดุดเสมอและแพ้ไปอย่างละเกมนะครับน่าถือว่าโปฮังเนี่ยฟอร์มในช่วงนี้ไว้วางใจได้ยากครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างเจจูยูไนเต็ดครับเจจูเนี่ยต้องพูดได้เลยว่าในช่วงอะไรครับช่วงนี้ฟอร์มพวกเขาเนี่ยนะครับกระเตื้องขึ้นมาเยอะมากครับสำหรับเจจูยูไนเต็ดนะครับมา5เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครมาเลยครับแถมพวกเขาเนี่ยในการผ่านกำแพงเนี่ย เป็นการผ่านกำแพงไปถึง4รอบครับมีนัดล่าสุดที่ไม่ผ่านกำแพงมาในเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าเจจูเนี่ย จะรับบทเป็นเกมเยือนก็ตามนะครับแต่ว่าโปฮังสตีลเลอร์เนี่ยมันเล่นในบ้านไม่ดีด้วยครับแต่ว่าเกมนอกบ้านมันก็ดูแย่ด้วยและต้องบอกเลยว่าโปฮังวันนี้ ไม่พร้อมเลยครับนะโปฮังเนี่ยเพิ่งลงเล่นวันที่3มาเท่านั้นนะครับนะต้องพูดได้เลยว่าวันนี้สภาพความพร้อมของทีมเองเนี่ยเป็นเจจูครับยูไนเต็ดที่ค่อนข้างดูดีกว่าถึงแม้ว่าโปฮังสตีลเลอร์เนี่ยวันนี้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็ตามนะครับแต่ต้องพูดได้เลยว่าแฮนดิแคปวันนี้ค่อนข้างเอียงอย่างเจจูยูไนเต็ดครับตัวนี้ให้มองด้านทีมเยือนครับอย่างเจจูยูไนเต็ดได้เลยครับการันตีวันนี้บุกมาไม่แพ้แน่นอนครับส่วนคู่ต่อไปครับเราไปที่ด้านฟุตบอลนะครับสิงคโปร์ลีกครับก็จะเป็นด้านอเมริกครับนิงาตะครับเปิดบ้านพบด้านเกลังยูไนเต็ดนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านนะครับฟอร์มช่วงนี้โหดเหลือเกินนะครับไม่รู้ว่าโกรธใครมาครับ ทำสกอร์เนี่ยถล่มทลายเหลือเกินนะครับแล้วอเมริกนิงาตะเนี่ยต้องพูดเลยว่าเป็นทีมหนึ่งครับในลีก ทำประตูได้มากที่สุดและเสียประตูน้อยที่สุดด้วยครับน่าต้องพูดเลยว่า5เกมที่ผ่านมาชนะไปถึง4เกมนะครับน่าแพ้อยู่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับน่าส่วนด้านทีมเยือนนะครับเกลังยูไนเต็ดครับเกลังเนี่ยต้องพูดเลยว่า ถ้าเล่นเกมเยือนเนี่ยโคตรแย่เลยครับแต่ถ้ามันเล่นในบ้านเนี่ยพอไว้วางใจมันได้หน่อยนะครับเพราะว่าเกลัง5เกมที่ผ่านมาถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะชนะมา2เกมก็ตามแต่ว่าแพ้เนี่ยไปถึง3เกมครับต้องพูดเลยว่าล่าสุดครับในการเจอด้าน อเมริกนิกาตะเนี่ย เกลังเนี่ยเล่นในบ้านนะโดนอเมริกนิกาตะเนี่ยกดไปถึง8-2เลยครับแล้วแฮนดิแคปวันนี้ก็ค่อนข้างเอียงอย่างเจ้าบ้านอย่างอเมริกนิกาตะเหลือเกินนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยในการผ่านกำแพงของพวกเขาเนี่ยเปิดมาเลยแรงๆแบบนี้ตลอดเลยครับแต่ว่าพวกเขาก็ผ่านกำแพงเกือบทุกรอบเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ให้มองเจ้าบ้านครับอย่างอเมริกนิงกาตะได้เลยครับ 2-0 มีให้เห็นแน่นอนครับอยากให้มองกำแพงเนี่ย1ช่วงตัวควบ2นะครับส่วนคู่ต่อไปครับเป็นบอลตุรกีครับหน้า เป็นด้านชีวาสปอร์นะครับวันนี้เปิดบ้านนะครับพบด้านเคเซลิสปอร์นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านชีวาสปอร์นะครับล่าสุดที่ผ่านมาก็เอาชนะไปได้ที่1-0 ถึงแม้ว่า4เกมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขานะครับจะแพ้ไปถึง4นัดรวดก็ตามนะครับนะแต่วันนี้ต้องพูดเลยว่าเจ้าบ้านเนี่ยแฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีเหลือเกินนะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างเคเซลิสปอร์ครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ย โคตรอ่อนเลยครับมันเนี่ยดูสะดุดและมันแผ่วเนี่ยไปเยอะเหลือเกินนะครับเพราะว่าช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันแพ้ถึง3เกมรวดเลยครับ และต้องพูดเลยว่าเกมเยือนเนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยครับแล้ววันนี้ต้องพูดเลยว่ามันรับบทเป็นเกมเยือนด้วยแล้วเป็นเกมสุดท้ายของเคเซลิสปอร์นะครับต้องพูดได้เลยว่าวันนี้มันไม่มีลุ้นอะไรเลยนะสำหรับเคเซลิสปอร์เนี่ยรับบทเป็นเกมเยือนแล้ววันนี้ต้องพูดเลยว่าคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันมาโดยตลอดและชีวาสปอร์เนี่ยวันนี้เล่นในบ้านตัวเองนะสุดท้ายน่าจะเอาใจแฟนๆฟุตบอลที่มาเชียร์พวกเขาด้วยละกันผมเชื่อว่าชีวาสปอร์ครับวันนี้1ลูกมีให้เห็นแน่นอนครับอยากให้มองเรื่องกำแพงเนี่ย ครึ่งช่วงตัวควบ1อย่างเจ้าบ้านชีวาสปอร์ได้เลยครับวันนี้1ลูกมีให้เห็นแน่นอนครับสำหรับ3คู่วันนี้ครับก็ให้มองอย่าง เจจูยูไนเต็ดครับลองได้เลยแล้วก็ไปเจ้าบ้านอย่างอาเมเด็กนิงาตะนะครับ 2-0 มีเห็นแน่นอนครับส่วนคู่สุดท้ายให้มองเจ้าบ้านอย่างชีวาสปอร์ได้เลยครับสำหรับ3คู่นี้ก็เอาไปจัดใส่หนักๆกันได้เลยครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเจอกับผมเนี่ยในการไลฟ์สดนะครับ1 ทุ่มตรงครับเดี๋ยวเรามาเจอกันได้เลยครับ